สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้อัดนะครับ เพลงต่อไปที่ท่านจะได้ยินตอนนี้นะครับ ผมใช้เจ้าตัวนี่เลยครับ ที่มีชื่อว่า irig นะครับ irig นะครับ irig นะครับกลับหัวเลยป่ะครับ irig อ่ะด้านไหนก็กลับหัวเหมือนเดิมนะครับ irig นะครับเป็น interface นะครับ interface ในตัวก็คือว่ามันจะทำให้คุณภาพเสียงนี่ค่อนข้างชัดแจ๋วขึ้นมานะครับ เวลาเราใช้บันทึกเราก็ต่อเข้าเลยกับ jack phone รู jack phone ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งเสียบเข้ากับโทรศัพท์เรา ไม่ว่าเราจะพูดหรือว่าเราจะเล่นกีตาร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะให้โทนเสียงที่ออกมาชัดแจ๋วนะครับ ฟังแล้วชัดแจ๋วเลยนะครับ ไปฟังผ่านบทเพลงนี้กันเลยนะครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมาแล้ว แต่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องรอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร